สวัสดีนะครับ อยู่กับเรานะครับในช่องแม่กำไร Family นะครับ วันนี้ก็เราก็จะมาดู พ่อใหญ่ ทองคำนะครับทำอะไรกันนะครับ ดูนะครับ อ่านะครับ <laughs> นี่นะครับ พ่อพลายทองคำนะครับเขา กำลัง ฝึกกันอยู่นะครับ ฝึกให้ เก็บ เก็บนั่นนะครับ เก็บคะแนนนะครับกำลังฝึกแค่เก็บเก็บเก็บคะแนนนะครับ นี่นะครับ ก็กำลังฝึกกันอยู่นะครับ ครับ ก็ ความจำก็ไปได้ดีแล้วนะครับนี่ ก็ฝึกกันทุกเช้านะครับ ฝึกกันทุกเช้านะครับ
สูงบนสูงสูง บนสูงบนสูง
ก็
สูงไปเลยสูง
เอออ่ะ ก็
เฮ้เฮ้
กำลังช่วงอยู่กันในการฝึกนะครับ เอาใหม่นะครับ
สูงเออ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 จำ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 
ก็ไม่เราไม่ได้เกียร
ลงลืมลง
ตนาที่ทำ ทำร้ายช้างแต่เพียงอย่างไรนะครับ ก็ฝึกให้เขาเรียนรู้นะครับ ฝึกให้เขามีความจำนะครับ ก็จะได้เก็บคะแนนได้นะครับ เก็บคะแนนเก็บสิ่งของได้นะครับ แล้วเราจะไปถามกันนะครับ เอาฝึกไปถึงไหนแล้วครับนี่
โอ้ได้
ได้เยอะยังครับ
ได้เยอะแล้วค่ะ
ครับ ก็ได้เยอะแล้วนะครับ
ตอนนี้คืออ่าให้เขาเก็บโดยที่ไม่มีอาหารนะ
ครับ
สูงเอาบนสูงบน บนสูงสูงโอ้ยนี่บ่มีอาหารบ่อยากครับพี่น้องเอ้ย
ไม่ ไม่มีไม่มีอ้อย ไม่ไม่ไม่มีอ้อยให้กินนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเวลามีอาหารก็ส่งสูงนะคะ
ครับ
เออเออไม่มีอาหารก็ตำๆหน่อย
ครับ ก็บางทีก็สูงก็ต่ำนะครับเนาะ
ครับ
ครับก็
แต่ก็ถือว่าเก่งมากค่ะ
ครับ เก่งมากเลยนะครับนี่
ได้นะคะ
ครับ
เก็บค่อนข้าง
เก็บดูดู เออโอ้
โอ้
กินนี่
ก็ไปได้ไวนะครับนี่ก็ความจำดีนะครับ
เออ เออเออเออโอ้ยเก็บบอกอะไรขึ้น ดีหมด
<laughs> ไม่ปล่อยนะครับ
ไป
อ่า
เก็บไปดีหมดเออเออจำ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 
ถ้าเก็บแล้วก็จะไม่ปล่อยนะ
มือติดกาว
ครับ
ติดข่าว
ก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยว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 ก็ชินนะครับ
ครับ เก็บ
เก็บ
ดู นี่ เออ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 จำจำ
ค่อนข้างเก็บ
ครับ
ดู เอ
ฝึกไปทุกวันทุกวันแล้วก็ชินเองครับ
อ จำจำจำมา
ครับเริ่ม
จำจำ
เริ่มคล่องแล้วนะครับ เริ่มวันนี้แล้ว
จำจำ ต้อง ต้องฝึกให้กินบ้างกินบ้างครับผม
ทองคำเก็บ
ครับ ไม่ใช่ว่าให้กินตลอดนะครับ ต้องมีกินบ้างไม่ไม่กินบ้างนะครับ
เราจะต้องทำเอาดูไง เออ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 
เดี๋ยวเขาก็เป็นเองนะครับนี่
ครับ ถ้าให้กินตลอดเขาก็จะไม่ทำให้เราครับ
ครับ
อ่า จำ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 
นะพอไปได้ดีแล้วนะครับนี่ไปได้สวยแล้วนะครับ
จำจำเออจำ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 
ฝึกแต่ตอนเช้าป่ะครับนี่
ฮะ
ฝึกฝึกแต่ยามเช้านี่บ่
ทำยังเศร้าครับผมดู
ฝึกแต่ตอนเช้าอย่างเดียวนะครับ
ดูไหม
ตอนเย็นก็ไม่ได้ฝึกนะครับ
ทวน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 
อืม
ทวนความทรงจำ
ครับ ทวนไปเรื่อยๆนะครับ
เหมือนที่เด็กท่องสูตรคูณทุกวันค่ะ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ต้องท่องทุกวัน
อืมต้องท่องทวนก่อนนะครับ
ใช่ค่ะใช่
อ่ะ
อันนั้นก็เป็นแม่ใหญ่บรรจันทร์นะครับ ยืนรออยู่ฝั่งนู้นนะครับ
เขาเชียร์
<laughs> กองเชียร์นะครับ ยืนรอนะครับนั่น
เก่งแล้วค่ะแม่ใหญ่
ครับ
ดู
เก็บพริกสวยด้วย
ดู
ครับแม่ใหญ่ก็
เออ
ความจำดีครับแม่ใหญ่ก็เป็นแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็กำลังเพิ่งฝึกกันนะครับ
ดู เออเออเออจำ จำจำจำ
เอ๊ะทำไมไม่ได้กินเนาะวันนี้
<laughs> สงสัย สงสัย
มองแล้วมองอีก
มองแล้วมองอีกนะคะสงสาร
ครับ
ดู ดูไหม โอ้ยเก็บดีหด
เอาทองคำ
เก็บไว้อยากไว้เลย
ถ้าถ้าหล่นทองคำเอาเอาเก็บทองคำเก็บ
เก็บ
เก็บหน่อย เก็บหน่อย
ดู
อันนี้เราไม่ยื่นให้นะครับ ให้เก็บ
ดูดู เออ
โอ้เก่งมากเลยนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับนี่
จำจำจำ
หล่นก็เก็บได้นะคะ
ครับ
อ้าวทองคำเก็บหน่อย เก็บเก็บเก็บหน่อย
ดู โอ้ยคมให้เดี๋ยวสูงๆเลย
<laughs>
ดู
เอาทองคำเก็บเอาหล่นเอาหล่นเก็บหน่อยเก็บ
เก็บ
มา
หน่อยจ้าเก็บหน่อย
อ่า
ดู
อ่ะ
ดู
เอาทิมแล้ว
เก็บ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เก็บเก็บเก็บ
อ่าเก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บหน่อย
เก็บเก็บเลยเก็บ
เก็บเห็นไหมเห็นไหม
เอายกขาลงไปยัง
อะไรยกขา
เอา
หน่อยโอ้ย
บอกให้เก็บให้ยกขาให้ลงนะครับ
โอ้ยลุงแล้ว
เพราะว่าเก็บแล้วยกขาเอา
ดู
ครับ
ดูไหม เออ จำจำจำเดี๋ยวรอรางวัลก่อน
อ่า ก็มีรางวัลให้อยู่นะครับ ก็มีรางวัลให้อยู่นะอยู่นะครับ
รอแป๊บนึง
ครับคนเก่งต้องมีรางวัลให้นะครับ
เอา ครับ
ครับนี่ต้องมีรางวัลให้นะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็สายตาก็ยังมองหาตลอดเลยนะครับ
อ่านขอบคุณ
ครับ
อ่า
อ่า รางวัลมาให้แล้วครับ รางวัลครับ อ่า มีกล้วยมาให้นะครับ
อ้าวรางวัล
รางวัลปลอบใจนะครับ
อ่ะให้ข้างบนด้วย เอาเอา
อ๋อเห็นไหม
เอาดูอ่ะอ่ะเอาก่อนเอาก่อน
อ๋อ ไม่ยอมนะครับ ต้องได้ ต้องได้กินก่อนนะครับ
อ๋อ
นี่นะครับมันนี่
เก็บ
อ่า มี
เก็บนางลุน
อ้าว มีกล้วยมาให้ก็
แทงอ้อยทำดี้มากเลย
โอ ย ทำดีมากเลยนะครับนี่ทำดีทำสวยมากเลยนะครับ
ไม่เนี่ย
ครับ
ถ้าจะมีกล้วยนี่โอ้
มี มีกล้วยมีอ้อยนะครับ
ยกสูงมาก
ดูอ่ะ
สูง
ดูนะครับ
ดูอะสวยอะ
สูงสูงสูงอีกเห็นไหม
อืมทำสูงทำสวยมากเลยนะครับนี่
สวยมากเลย
ครับ
มาลุ้นเนาะเก็บแล้วเก็บแล้ว
อ่า
ลุ้นแล้วตั้งลุ้น สูง
ดูโอ้
เออสวยมากเลยมีของ
ทำสวยมากเลยนะครับครับมีของกินนะครับ
อ่ะ
ก็เราก็มีให้กินบ้างไม่ให้กินบ้างนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเขาจะได้ทำได้นะคะ
สูง
ถ้าไม่มีของกิน
ครับ
เออ
จะได้ทำได้ทำได้ง่ายนะครับ
อ่ะเก็บอีกแล้วแบงแบงร้อยลุ้นอีกแล้วเก็บอ้อนแบงร้อยลุ้นเห็นบ่
ก็ต้องต้องฝึกกันอย่างนี้แหละครับ
เนาะ เออ
ไม่เห็นไม่เห็นก็
ไม่เห็นถอย
ไม่เห็นมองมองไม่เห็นนะครับ
ไม่เห็นนะต้องข้ามเห็นหรือยังเห็นหรือยัง
เออ ใช่อีกถอยใกล้แล้วใกล้เห็นแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นหรือยัง
เอ้ยเฮือเก็บ
อ่า
ไม่เห็นค่ะไม่เห็น
เก็บเก็บเก็บ
ก็ยังยังไม่เห็นนะครับ
เออเออเออ
เห็นหรือยังเห็นหรือยังนี่อยู่นี่
หาเป็นแนวกินนี่เนาะ
<laughs> ก็กล้วยกำลังกล้วยกล้วยกำลังหอมเนาะ
เออสูง
อ่า ทำทำช้ามากเลยนะครับ
เออ ฮะ
อ่านะครับนี่
เก็บ
ดูเพื่อการเพื่อเป็นการศึกษาเพื่อเป็นการเรียนรู้นะครับ ทำให้ทำ เจตนาทำลายช้างแต่เพียงอย่างไรนะครับ
เออ เก็บเก็บ
ต้องฝึกกันอย่างนี้แหละครับ
สูง สูงอีก
โอ้
ทำอย่างเดียว
มีการ action ด้วยนะครับ มี action ด้วยด้วยนะครับนั่น
เก็บเก็บ
โอ้ action เก็บ
เก็บ
ครับ
เก็บเลย
เอาเก็บก่อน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 ไม่ใช่
เออ เก็บ
เดี๋ยวนี้ทองคำจะได้ท่าใหม่แล้วนี่
เก็บ
<laughs> มี action ด้วยนะครับนั่น
โอ้ดีนะว่าได้ชาดีเลยดี
โอ้ มี action ด้วยนะครับ
โอ้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เข้าโรงเรียนนะทองคำเรียนเองนี่
เออ
ฝึกเองเลยนะครับนะท่า action นะครับ
เออ เออ
เข้าจะได้เลย
เออดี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 เด็กคิดท่ามาเออเออ
อ้าวมีท่าใหม่ด้วยนะครับนี่อันนี้เราไม่ได้ฝึกนะครับเขาฝึกเองเลยเลยนะครับนี่
เก็บ
อะไรนี่ทองคำโอ้
เออ
อาจจะมีสั่นบ้างนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
เออ อ่ารุ่นสองพันเนี่ยนะ
โอ้ลุ้นสองเลยทองคำ
อ่ะโดนสองเลยนะครับอ่ะ
เก็บเบงลอยก่อนดู เก็บเบงลอยก่อนดู
อ้าว
เออ โอ้ยสุดการกันย่างอยู่ตลอดนี่เลยเนาะเก็บดู
<laughs>
ดู
อ่าโอ้
อ่ะดู
อ่าครับ
อ่าเบิ่งเบิ่งกะทาไว้กล้วยเบิ่งเอาดิ
อ่ะอันนี้กล้วยหมดแล้วนะครับ
เก็บดีบ่ เก็บ เบิ่งกล้วยได้บ่นี่
ไม่มีกล้วยนะครับอันนี้โอ้
ดู ดูเออเออจ้าเออเอาเก็บนี่เก็บอีกอ่ะเฮ็ดดีอยู่
อ้าว อ่ะ
จะดูไปก็สิเข้าเฮ็ดดีได้บ่ดิ
ทำ ทำได้ดีเลยนะครับ
เออ เออเออจำจำจำว่าอ่ะแค่นี้นะครับผมมื้อนี้
ครับ อ่ะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับในช่องแม่กำไร Family ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคร
ครัับสวัสดีครับผม
บ ครับขอบขอบคุณครับ